อย่างเช่นข้อนี้นะคะ บอกว่าหาหรมของตัวเลขสองตัว เห็นไหม ตัวหนึ่งก็ สองพัน กว่า อีกตัวก็พันกว่า ทำยังไงนะคะ ตั้งค่ะ เนี่ยเมื่อกี้เราตั้งโดยเอาตัวเล็กไว้ซ้ายมือนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็มาดู หนึ่งพันหกร้อย ถ้าคูณสองเข้าไปต้องเป็น สามพันสองร้อย ก็เกินเนาะ เพราะฉะนั้นก็แค่ หนึ่งหกเจ็ดห้า พอนะคะ ลบออกมาได้เท่าไหร่นะคะ เสร็จเรียบร้อยเป็นไงคะ เอามาดูฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้อ่า ฝั่งนี้ดูซิ ห้าเจ็ดห้า คูณเท่าไหร่เป็น หนึ่งหกเจ็ดห้า นะคะ ห้าเจ็ดห้า ถ้าคูณสามเกินไหม ทดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ทดสอง จะเป็น สิบเจ็ด เกินนะคะ ก็ใช้แค่สองพอ สอง ห้า เจ็ด ห้า สอง ก็ อ่า สิบห้า ทดหนึ่ง ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะ ลบออกมา เศษที่ได้ก็จะเป็น ห้าสองห้า นะ อ้าว กลับมาดูฝั่งนี้ ห้าสองห้า ก็แค่หนึ่ง ลบออกมาได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบ เห็นไหมคะ ห้าสิบ กลับมาดูฝั่งนี้ค่ะ คูณสิบ ใช่ไหม สิบ ก็ได้ห้าร้อย นะคะ เศษยี่สิบห้า อ้าว กลับมาดูฝั่งนี้คูณสอง ก็เป็นห้าสิบ แล้วออกมาเป็นศูนย์พอดี เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ที่ไหนคะ คำตอบ เห็นหรือยัง คำตอบก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นคำตอบนะคะ คือช่องสุดท้ายก่อนที่มันจะเป็นศูนย์นะคะ นั้นก็คือตอบว่า เพราะฉะนั้นนะคะ หรมของ สองสองห้าศูนย์ และ หนึ่งหกเจ็ดห้า คือ ยี่สิบห้า เป็นคำตอบ ตัวนี้ถ้ามันจะผิดก็ผิดที่การคูณกันการลบนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันเยอะเราต้องเช็คให้ดีๆนะคะ ถ้าผิดตรงคูณตรงลบพวกนี้ผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาไม่ตรง ก็สามารถเช็คได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้ถ้ามันไม่ใช่ศูนย์แสดงว่าผิดละนะคะ